สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการยิงแอด TikTok Conversion ด้วยเซลเพจของ gosell กันครับ ครับผม ในการยิงแอดของ TikTok Conversion นะครับ ขั้นตอนจะมีดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้ไปที่ ad.tiktok.com ครับ 2. สร้าง Pixel TikTok ครับ และ 3. ติดตั้ง Pixel เข้ากับเซลเพจของ gosell ครับผม ในขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากที่เราไปที่ลิงก์ ad.tiktok.com แล้วเนี่ย ก็จะมาพบกับหน้าต่างหน้านี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าสำหรับสร้างบัญชีโฆษณา แล้วเราจะไปที่ปุ่มสร้างเลยครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าการล็อกอินเข้าสู่ระบบบัญชี TikTok Ad นะครับ อันนี้เราจะเข้าเป็นแบบง่ายเลย ติ๊กตรงนี้ครับ แล้วก็กดสมัครด้วยบัญชี TikTok ครับ สมัครด้วย TikTok หน้านี้ก็จะเป็นให้เราอนุญาตสิทธิ์ในการเชื่อมต่อบัญชี TikTok ของคุณนะครับ หน้านี้นะครับให้ไปที่ส่วนของเมนูแคมเปญด้านบนซ้ายครับ กดสร้างครับ โอเค แล้วก็จะมาเจอที่หน้าสร้างแคมเปญโฆษณาของ TikTok Ad กันนะครับ เราก็จะเลือกที่ Conversion Website ครับ มาในส่วนของการตั้งค่าครับ เราก็ตั้งชื่อแคมเปญตามนี้ครับ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยจะมีให้เราเลือกนะครับ อันนี้สมมุติผมเลือกเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพงบประมาณแคมเปญนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะต้องแนะนำเลยว่าต้องมีอย่างน้อย 2 กลุ่มโฆษณาขึ้นไปนะครับ เพื่อวัดประสิทธิภาพ เขาเรียกว่า CBO นั่นเอง ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะใส่งบประมาณเข้าไป อันนี้ผมจะยังไม่ใช้แล้วกันเราจะตั้งเป็นแบบง่ายก่อนนะครับ เราจะปิดปุ่มนี้ไปก่อน แล้วก็ต่อไปครับดำเนินการต่อครับ ในส่วนที่2นะครับ เป็นส่วนของกลุ่มโฆษณานี้เราจะตั้งชื่อโฆษณา นี้เราจะใช้เป็น Target Auto เนาะ เราก็จะเขียนเป็น Auto ไปเลย ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ อันนี้เราจะใช้เป็นเว็บไซต์นะฮะ ส่วนนี้นะครับเราจะมาเลือก TikTok Pixel กันครับ ในกรณีที่เรายังไม่มีเนี่ยหลังจากที่เรากดสร้างใหม่ครับ ตั้งค่ากิจกรรมบนเว็บคลิกเลย แล้วก็หน้าสร้าง Pixel นี้นะครับ เราจะเลือกการตั้งค่าด้วยตนเองถัดไปครับ ตั้งชื่อ Pixel ของเรา เสร็จแล้วกดถัดไปนะครับ หน้านี้นะครับจะเป็นหน้าสร้างกิจกรรมใน Pixel ของเรานะครับ นี้จะเป็นตัวอย่างให้สอนว่าเราจะสร้างยังไงนะครับ โอเค นี้เราพอเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราไปที่เลือกตัวเลยครับ อันดูคอนเทนต์ อันนี้ผมเพิ่มไปที่การรับรู้ นี่ผมใช้เป็น งั้นใช้ผม ผมใช้เป็นคลิกปุ่มแล้วกัน จะได้ง่ายต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ การชำระเงินสำเร็จเท่านี้แล้วกัน กดถัดไปครับ ในนี้ก็จะเป็นเลือก default ไว้อยู่แล้วเนาะ API กิจกรรม แล้วก็แบบคำนวณเอง กดถัดไปครับ อันนี้ก็จะให้เราเลือกพารามิเตอร์เนาะ อันนี้เราก็เลือกตามที่เขาตั้งค่าไว้ได้เลยนะ ในแบบเบื้องต้นเราเลือกแบบนี้ไปก่อน กดถัดไป นะครับ หลังจากเรากด การตั้งค่าขั้นสูงเปิดเรียบร้อยแล้ว เราไปที่ API กิจกรรมครับ แล้วก็กดดูคำแนะนำ เราจะไปที่หน้านี้ครับ หน้านี้เนี่ยเราสังเกตช่องสุดท้ายนะครับ ช่องที่ 3 ช่อง payload ก็คือ เป็นโค้ดพิกเซลของเรานะครับ เราจะคัดลอกออกมา แล้วไปวางไว้ที่ Notepad หรือหน้ากระดาษอะไรเปล่าๆได้ครับ สังเกตด้านบนนะครับ ในบรรทัดที่ 3 ที่เขียนว่า Pixel Code อะไรเงี้ยเขาก็จะเป็น Pixel ของ TikTok ของบัญชีเรา เราก็ไปติดที่หน้า sale page ของ gosell ครับ ไปส่วนตั้งค่า Social SEO แล้วก็เลื่อนมาที่ TikTok นะฮะ แล้วก็กดบวกครับ อันนี้เรามี Pixel อยู่แล้วเนาะ ผมก็จะเพิ่ม Pixel ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ได้อีก เอา Pixel มาวาง แล้วก็กดบันทึกครับ แล้วก็กลับมาหน้า TikTok Ad ของเราอีกรอบหนึ่งนะฮะ หลังจากทำอะไรเสร็จแล้วกดไปที่การตั้งค่าครับ ก็จะกลับมาหน้าการตั้งค่านะครับ ส่วนนี้เนี่ยเราก็จะมาหาโทเค็นกัน เลื่อนมาที่ API กิจกรรมนะครับ กดคลิกสร้างโทเค็นการเข้าถึง โอเค ก็จะได้โทเค็นออกมานะครับ กดคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปที่หน้า sale page ของเรา ไปที่ตั้งค่า Social and SEO ครับ มาในส่วนของ Access Token นำโค้ดที่เราคัดลอกไว้มาวางครับ กดบันทึก เสร็จแล้วก็กลับไปที่หน้า TikTok Ad อีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบกิจกรรมกันว่า Pixel ที่เราติดเนี่ยมันทำงานไหมนะครับ ไปที่การทดสอบกิจกรรม แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดเลยครับ ในส่วนของขั้นตอนที่ 2 คัดลอกโค้ดมา แล้วก็กลับมาที่หน้า Sale Page Gosell ครับ มาที่ส่วนของ Test Event Code แล้วก็นำโค้ดมาวาง และกดบันทึกครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปเล่น Sale Page ดูนะครับ กลับมาเช็คอีเวนต์กัน นี่นะครับ เมื่อกี้เราแค่กดดูคอนเทนต์ก็จะขึ้นมาว่าเนี่ยมีการกดดูคอนเทนต์แล้วนะ เราจะไปกดปุ่มกันครับ กดปุ่มโทร แล้วกลับไปที่หน้าเดิม นี่นะครับ ก็จะมีการคลิกปุ่มขึ้นมานะฮะถ้าเราเซตเยอะกว่านี้ เซตหลายจุดกว่านี้ พิกเซลเราก็จะละเอียดขึ้น แล้วก็ดู ลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ ดูลูกค้าได้ละเอียดขึ้นว่าลูกค้ากดที่ไหน ลูกค้า ดูกี่วินาที ดูกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้เราก็ ตั้งค่าพิกเซลเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราก็จะไปเลือกพิกเซล แล้วก็กิจกรรมที่เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ในส่วนนี้เราก็จะเลือกพิกเซลที่เรากดสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เลือกกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพ อันนี้ผมเลือกเป็นคลิกปุ่ม แล้วก็มาที่ในส่วนของตำแหน่งครับ อันนี้เราจะเลือกเป็นการจัดตำแหน่งอัตโนมัติไปเลย หรือเราจะเลือกการแบบกำหนดเองก็ได้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง เลือกกำหนดกลุ่มเป้าหมายสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะใช้เป็นการกำหนดเป้าหมายแบบอัตโนมัตินะครับ หรือว่าใครอยากจะ กำหนดเองก็ได้ ก็มาเลือกที่ด้านซ้ายนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นด้านขวา เพื่อที่จะให้ TikTok นำส่งอัตโนมัติ ส่วนต่อไปจะเป็นที่ตั้งครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเป็นในประเทศหรือนอกประเทศ หรือเฉพาะจังหวัด เลือกภาษา อันนี้เราจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ในส่วนของงบประมาณ อันนี้เขาก็จะวางไว้ที่ 300 บาทนะครับ กำหนดการ อันนี้ปกติแล้วเนี่ย TikTok เขาจะเริ่มนำส่งตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ แนะนำว่าเวลาเราตั้งแอดเราก็ตั้งไปที่ เที่ยงคืน 1 นาทีไปเลย หรือว่าเที่ยงคืน 1 นาทีนะฮะ ลองกดไป นี่มันไม่ทำงานนะครับ ต้องเลือกของวันพรุ่งนี้นะครับ โอเค นะครับ ในการเสนอราคาแบบเพิ่มประสิทธิภาพนี้เราจะใช้เป็นแบบค่าใช้จ่ายต่ำสุด แล้วก็ต่อไปนะครับ กดต่อไป ในส่วนที่3นะครับ เป็นส่วนของโฆษณา อันนี้เราก็จะมาตั้งชื่อ โฆษณาของเรานะครับ ในส่วนของตัวตนเนี่ยเราสามารถเปิดได้นะครับ ก็คือเป็นบัญชีที่เราลิงก์ไว้กับ ตอนที่เราเข้าสู่ระบบตอนแรกนะครับ ก็จะเป็น ช่องนี้ อันนี้ผมจะไม่ใช้แล้วกัน ผมจะเพิ่มวิดีโอเข้าไปเอง แล้วก็กำหนดชื่อช่องเองได้ด้วยนะครับ นี่ก็เลยใช้เป็นชื่อนี้ครับ รายละเอียดโฆษณา อันนี้ก็จะเลือกอัปโหลดวิดีโอนะครับ โอเค กดคลิกเพื่ออัปโหลด กดอัปโหลดเข้ามาในโฆษณาของเรานะครับ ก็ในส่วนต่อไปก็จะมาที่ ข้อความของโฆษณานะครับ ใส่เป็นข้อความที่จะช่วยดึงลูกค้าหรือว่าเป็นโปรโมชั่นหรืออะไรที่ เป็นเทคที่ดึงลูกค้าอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ call to action เนี่ย อันนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับ ให้แบบเป็นปุ่มกด ตาม ที่เราอยากได้ ส่วนนี้ก็จะมาใส่ลิงก์ของเซลเพจของเรานะครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเพิ่มบัตรไว้แล้วตั้งแต่แรกนะครับ มันก็จะโฆษณาก็จะเริ่มทำการประมวลผล แล้วก็ เข้าสู่การ learning ในเฟสแรกนะครับ และให้ดูว่าลูกค้าของเรา เข้ามาตรงกลุ่มไหมนะครับ